ประธานรัฐสภาลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจและมีการมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาพร้อมด้วยหน่วยงานสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจมอบเงินสงเคราะห์มอบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยจากพายุโซนร้อนมู่หลานสภาวะน้ำทะเลหนุนสูงและกรณีประตูระบายน้ำชำรุดค่ะส่งผลให้ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ครัวเรือนผู้สูงอายุและคนพิการรัฐสภาตระหนักในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจึงลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและส่งมอบถุงยังชีพช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยค่ะและขอความร่วมมือจังหวัดสมุทรปราการให้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดวางแผนบูรณาการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสาธารณภัยในทุกรูปแบบค่ะในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการได้บูรณาการการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนและวางแผนช่วยเหลือประชาชนในระยะยาวผ่านกลไกศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดรวมทั้งการบูรณาการความช่วยเหลือจากเครือข่ายทุกภาคส่วนค่ะเช่นสถานีกาชาดที่ห้าสว่างคณิวาสและเหล่ากาชาดสมุทรปราการซึ่งได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นแล้วด้วยค่ะ